ได้ยินไหมคะพี่
เออเคยเคย
โอเคเดี๋ยวโทรหาพี่โชติก่อนฮะ
อืม โอเคโอเค มีใครอยู่บ้างนะ
มีตอนนี้มีพี่คนเดียวแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูโทรก่อน
โอเค ฮัลโหล
ฮะ พี่อ้าวทำไมพี่
เออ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 สะดุดสะดุด
ได้ยินไหมคะพี่
ได้ยินได้ยิน
อ้าว ทำไมพี่โชติไม่
นะได้ยินได้ยิน
เอ๊ะทำไมมัน เอ๊ะทำไมมันสั่งมันสะดุดวะ สายไม่สะดุดอะ
พี่ได้ยินน้ำหวานอยู่นะ
เดี๋ยว
ได้อ๋อพี่โชติได้ยินอยู่อ๋อสัญญาณหนูน่าจะไม่
อ่ะดีได้ยินแล้วดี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 แล้วโอ้มันหายแล้วมันหายแล้ว
จะโทรหาพี่อ้อมไหม
เออไม่แน่ใจว่าเขาช้าบอทอยู่หรือเปล่านะ ขอจะขออ่านข้อความก่อนโอ้ ข้อความแป๊บ
อ่ะ
ฮัลโหลได้ไหม
ได้ยิน
ได้ยินครับ
โอเคโอเค ข้อความได้สะดวกแล้วก็
ยังเลยพี่อ้อมยังไม่ว่าง
อ่า
เข้าใจพี่
อ้าวโอเค
คือฮัลโหล
เราเอง
ใคร
เรา
น้ำหวานเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ใช่
โหน่าบันทึก
ฮัลโหลเติมเหรอ
น่าบันทึกเสียงนะเนี่ย
ก็เออก็ใช่ไงอันนี้ นี่เรามีโทรฟรีโทรฟรีทุกเครือข่ายเมื่อเช้าเราสมัคร โทรหาย่า ก็เลยเอามาอันนี้เล่น
อืม อ๋อดีนะเนี่ยเราจะบันทึกเสียงบรรยากาศตอนคุยกับเพื่อนดีไหม
ได้ แล้วก็บันทึก
งั้นเราแป๊บนึง แป๊บนึงเด้อ
อืม พี่อ้อมไม่รับ
ก็แปลว่าเขาชาร์จแบตอยู่ค่ะใช่ไหม
โอเค มันโทรได้ครั้งละ15 นาทีเด้อ
ใช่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 มันได้แข็งละ15 นาที เพราะฉะนั้น
ใช่
เรา
ถ้าจบแล้ว
ต้องหาเวลาแบบ
ถ้าจบแล้วแล้วมันไอ้นี่เดี๋ยวก็ต่อใหม่ก็ได้
โอเค
เอ้ยลำโพงอยู่ไหน
ตอนนี้บันทึกหรือยังยังไม่ได้บันทึกใช่ไหมพี่จะได้บอกข่าวดี
แป๊บแป๊บแป๊บหาเปิดลำโพงก่อน
ยัง
ยังไม่ได้บันทึกใช่ไหม
ยัง
น้ำหวานได้ไปอ่านประกาศในโค้ดยายัง
เจอแล้วนะ
ที่เขาประกาศเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
เออนั่นแหละ ข่าวดีที่จะบอก
ก็คืออะไรเหรอ อ๋อแบบกลุ่ม
คือใคร ใคร
อ๋ออ๋อ
ใครที่มีอะไรวะ ใครที่ยังทำรายการทำคลิปละครทำคลิป
เขาจะเอาซาวมาแจก
สื่อช่องสามเนี่ย ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เออเขาใครที่สนใจก็เข้าไปก็ เขาเริ่มกลุ่มแค่เริ่มกลุ่มแล้วก็ จะดูว่า ต้องดูด้วยว่า
โอเคเราจะบันทึกแล้วนะ
คลิปเขาจะอ่ะ
อ่า
ค่ะโอเคครับโอเคครับ
หนึ่ง สองสาม เหรอ
ได้ยิน
ได้ยินนะครับ
อืม
โอเค สวัสดีค่ะตอนนี้บันทึกแล้วใช่ไหม
อืมบันทึกละ
ตอนนี้ก็อยู่กับ สองสาว กับหนึ่งหนุ่มนะคะ
ใช่
นั่นก็คือ มีน้ำหวานแล้วก็มีน้องจอมมีน้องโชติ
ต้องบอก
นะคะ
ทุกคนก่อนว่าวันนี้ที่ได้มาคุยกันในสายการโทรแบบเบอร์ตรงทางตรงนี้แล้วได้บันทึกก็เพราะว่า สมัครโทรฟรีทุกเครือข่ายวันนี้ เอามาไว้โทรหาแบบคนที่บ้านเขาไม่ได้อยู่บ้านแล้วเขาไม่ได้เติมเน็ตก็เลยโทรสมัครโทรฟรีทุกเครือข่ายแล้ว ก็เอามาไว้ใช้ให้มันก็เลยเอามาใช้ให้มันคุ้มไปเลย1 วันครั้งละ15 นาที
เออ
อันนี้เราไม่ได้
โอเค
เติมเน็ตนะไม่ได้เติมตังค์มากกว่า
เกิด อืมใช่ใช่ใช่
ตอนนี้
นักแสดงบางคนบางส่วนอาจจะยังไม่ว่างเดี๋ยวจะเจอกันใน พรุ่งนี้ก็แล้วกันตอนนี้มาเจอกันกับพวกเราก่อนนะคะ
ใช่ ใช่
ครับ
ตอนนี้
เออ
ครับ
มัน8 นาที 50 วิแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรอีกเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้บันทึกใหม่เดี๋ยวค่อยเอาไปรวมกันเนาะใน Audio Lab
อือฮึ
เออ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะทีนี้อยากถามความในใจของนักแสดงทุกคนกันว่า ตั้งแต่เอาตั้งแต่ตอนที่ ศศิภาเดอะมูฟวี่เกิดขึ้นมานะ ละครศศิภาเดอะมูฟวี่ตั้งแต่ประหับเลิกเลยอะ คิดยังไงคะคิดยังไงมีความรู้สึกยังไงที่ ได้มาร่วมทีมกันกับ ละครเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้
อืม
แปลกใจทำไมว่าทำไมถึงคิดทำขึ้นมา
ก็ชอบละครอ่ะมันก็เลย
เออก็แบบว่าอยากมีผลงานเรื่อยๆ
อืม
ใช่
เรื่อย
เออนะ
ก็ ดีใจเลยดีใจเหมือนกัน ที่ได้มาร่วมแสดงด้วยครับแล้วก็
เออ นะคะแต่ก็มีเรื่องอื่นอีกนะคะไม่ใช่เฉพาะศศิภาเดอะมูฟวี่อย่างเดียว นะฮะก็จะยังมีผลงานของพวกเราที่ใช้ ที่เคยแต่งนิยายมาเป็นละครอยู่อย่างเช่นนิยายของน้ำหวานก็จะเอามาทำเป็นละครใน
เดี๋ยวเราฟังวันจันทร์หน้า
อาทิตย์หน้านี้แล้วนะคะ ใช่วันจันทร์หน้านี้แล้วนะคะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวพอเราเอานิยายเรื่องสะใภ้รับจ้างลง YouTube หมดตอนแล้วเราก็จะมาทำนิยายเรื่องเจ้าบ่าวสองเมีย
โอ้โห
เออดีจังเลย <laughs> เออ
ก็ล่าสุดนี้ก็สำหรับรับจ้าง
เจ้าบ่าวสองเมียคู่นี้ก็จะเป็นคู่ของพาคินกับวินนี่คือชมพูกับชานนท์ที่เขาแต่งงานเป็นผัวเมียกันแล้วนะ
เหมือนรายการ เหมือนรายการเดอะช็อคเลยอะอันเนี้ยแบบว่าโทรสายโทรคุยกันอะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
แต่นี่เป็นศศิภาสตูดิโอ
เหมือนมากเหมือนมาก
ครับ
เออ
ที่เสียงหนู
ไม่ละ
ใช่ใช่ใช่
มันยังสะดุดอยู่ไหมล่ะ
ใช่นะ
ไม่สะดุดแล้วค่ะ ไม่สะดุดแล้ว
ละครเรื่องล่าสุดคือสมัยรับจ้างนะครับก็ได้เอาลง YouTube แล้ว นะครับ
แต่จะบอกทุกคนอย่างนี้ว่าศศิภาเดอะมูฟวี่ที่คิดเริ่มเรื่องขึ้นมา
อารมณ์
คิดตอนขึ้นมาก็คือ มันจะบอกถึงความผจญภัยจนกลางเป็นกวมตั้งแต่ รุ่นเล็กไปยัน รุ่นใหญ่เลยก็คือ
ครับ
ตั้งแต่เล็กยันโตอ่ะนะตั้งแต่พวกเราเล็กๆยันโตเลย นะฮะ
นะ
จน
ชอบตั้งแต่ปวดหัวละ
ได้มีงานทำแล้วก็ไป ผจญต่างๆฮะ
ชอบตั้งแต่ปวดหัว
เดี๋ยวประมาณ14 นาทีหนูจะวางก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโทรมาแต่นี้ยังได้11 นาที
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับ
แล้วถ้าเกิดวางแล้วมันจะหยุดบันทึกเองหรือเปล่าแล้วอะไร
เรื่องละคร
หยุดหยุดเดี๋ยวก็ไอ้นี่ใหม่เดี๋ยวก็ต่อแล้วก็บันทึก
ใช่
ใหม่
เดี๋ยวต่อใหม่
ละครอะไร
ถ้าวางแล้วมันจะหยุดบันทึกเองโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหม
ไม่อะก็ต้องกดบันทึกเองไงแล้วก็แต่พอวางมันก็จะหยุด
ใช่
อ่ะ
บันทึกให้เอง
อ๋อ
เรื่องละครอะไรเดอะมูฟวี่นี่เราจะทำวันพรุ่งนี้แล้วก็วันศุกร์
เดี๋ยวพรุ่ง
จะหมดสัปดาห์ต่อไป
นี้ศศิภา The Movie เดี๋ยวหนูเตรียม sound card มาอัดให้พี่ตั๊กจะเริ่มโทรกลุ่มกี่โมงเหรอ
10 โมงจ้ะ10 โมง10 โมง10 โมงตรง
โอเค
มูฟวี่เรา มูฟวี่เราจะมีเวลา อาทิตย์นี้จนถึงวันที่29
ใช่ค่ะวันที่29จบซีซั่น1 เออ จบ10จบก็คือจบนี่แล้วนะคะ จะเป็นเบื้องหลังแล้วล่ะนะเพราะว่า จริงๆก็ไม่คิดก็ไม่คาดคิดว่าจะแต่งเรื่องนี้ออกมาหรอกว่า คืออยากให้ได้รับความบันเทิงนะได้รับความบันเทิงแล้วก็ได้รับความรู้ไปพร้อมๆกันแล้ว ได้รับฟังนิทานด้วยนะไม่ใช่เฉพาะบันเทิงอย่างเดียว เป็นนิทานด้วยแต่ ถ้าเกิดสมมุติ เราย้อนไป สัก กี่ปีดี ย้อนไปประมาณสักตั้งหลายปีอะแล้วพวกเราได้ เติบโตกันมาแล้ว ผจญพ่อมดอะไรเงี้ยตอนนั้นนะ ถ้าสมมติเราอยู่ในยุคนิทานนะคะ อันนี้คือภาพเปรียบเทียบให้เห็น นะคะ
อืม
แล้วเราจะ
แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็น อะไรเดี๋ยวไปเจอกันกับใน big surprise นะคะในเรื่องในซีรีส์ศศิภา The Movie นะคะแต่ว่ายังไม่บอกนะ
อืม
อุบ
อืม
ไว้ก่อนนะคะ อุบไว้
เอา
ติดตามได้
ก่อนนะคะยังไม่บอก
ทุกคนทุกคนเดี๋ยววางด้วยโทรใหม่ก่อนนะ
อืม
โอเคค่ะ
จอม ฮัลโหล
อ้าวฮัลโหลนะฮะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวบันทึกได้เลยนะ
บันทึกแล้ว
เออแป๊บหนึ่งนะ
อาจจะมีเสียง talkback เข้านิดหน่อยนะ
อย่าเพิ่งวางเด้อเดี๋ยวโทรหาพี่ตั๊กก่อน
อืม
โอเคโอเค
โอเค
เมื่อกี้สัญญาณใครอ่ะสัญญาณเราหรือเปล่า
ไม่มันดังไงเหรอ
มันดังพักสายอะสิ
อ๋อพอดีเราไปต่อสายพี่โชติมา
อ๋อ
เดี๋ยวยื่นขาค่ะ
อ่าว่ากันไปต่อบันทึกแล้ว
อ๋อ
คือมันถูกแล้วนะ
ครับ
ก็ ช่วงนี้ยังไม่มีรายการคุยกันประจำวันนะเพราะว่า ใครที่รอฟังรายการคุยกันประจำวันหรือแบบหลายๆคนบอก เอ๊ะรายการคุยกันประจำวันนี้หายไปไหนวะอะไรเงี้ย ก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า ช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่าง จับนะเพราะว่า ยังไม่รู้จะเอาอะไรมาจับดีแล้วประกาศ
รอไปก่อน
พูดถึงคุยกันประจำวัน
แล้ว
ท่านที่ตาละครไปก่อนก็ได้
นี่เราก็จะถึงสาระน่ารู้นะคะแต่ว่าเราไม่เอาเสียงตัวเองเข้าหรอกนะฮะ
อืม
ก็ได้คือ ตอนนี้ สวัสดีอาจจะเปิดงี้ว่าใครที่มีไลน์ส่วนตัวหรือมี ธุรกรรมส่วนตัวถ้าใครอยากจะส่งคลิป MP3 ไม่ว่าจะเป็นรีวิวขนม ไอทีสาระน่ารู้ต่างๆอะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถส่งมาได้นะคะส่วน คลิปที่ได้รับมาก็จะนำไปออกในรายการในช่วงสาระน่ารู้และบทความ
โอ้ดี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 
ครับ
นะคะ ของแต่ละช่วง นะคะใครที่สนใจก็
น้ำหวานตอนนี้เรื่องผีของเองมีกี่เรื่องแล้วล่ะ
ส่งมาได้
ฮะ
ตอนนี้เรื่องผีของเองมีกี่เรื่องแล้วล่ะ
หลายร้อยกว่าเรื่องแล้วใน playlist อะ
ของเรามีแค่9เรื่องเองนะ <laughs> ส่งเรื่องเก่าๆมาให้เราบ้างสิ
เพราะว่าแต่ก่อนอะ ว่าแต่ก่อนโอ้หาไม่ได้แล้วเพราะแต่ก่อนได้มาเยอะ แต่ตอนนี้มันหายไปหมดแล้วมันมีแต่ที่ลงไปแล้วอะ
แล้วไอ้บังเอิญรักกลับมานี่มันมายังว่าตอนที่15
ยังเขายังไม่ได้เอามาลงเลย
อ๋อ
คนแต่งเขายังไม่ได้เอามาลง
ก็ เดี๋ยว ลาประกาศนะเพราะว่า ไม่ใช่ว่าจะขาดการจัดรายการคุยกันประจำวันนะแต่ว่า มันยังคิดไม่ออกว่าจะเอาอะไร
โทรหาพี่ใหญ่แล้วมันบอกว่าอะไรหมายเลขนี้ยังไม่ได้เปิดใช้บริการเอ้า
มาดี <laughs> แย่จัง นะฮะ
อืมครับ
แกคุยกันไปก่อนนะข้าไปขายคาราบาวแป๊บนึง
อ๋อครับ
โอเคค่ะ
อืม
อืม
อยู่นี่ก่อนนะลูกแม่อย่าเพิ่งไปไหนนะ
พี่อ้อมก็เข้าห้องน้ำอยู่เอ้ยไม่ใช่พูดผิดชาร์จแบตโอ้ย เห็นไหมจอมเข้าห้องน้ำแล้วพูดผิดเลย
ค่ะ เออใจเย็นใจเย็น
<laughs> เดี๋ยวหนูส่งไฟล์ที่บันทึกแล้วให้พี่ตั๊ก ที่รวมแล้วอ่ะ
โอเค ขอบคุณทุกๆคนมากที่ติดตามยังตอนนี้ผู้ติดตามของช่อง ตั๊ก ศศิภา คำกวีปราชญ์ official มีประมาณ326คนแล้วนะคะ326คนแล้วนะคะต้องขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณจริงๆนะคะ
ครับ
ก็เฉลี่ยไม่เว้นแต่วันละคือไปดูใน YouTube Studio เขาก็จะมีแจ้งเตือนนะอยู่ว่า สรุปรายการกิจกรรมตามสัปดาห์ถ้าใครที่
ใช่ครับ
ติดตั้ง YouTube Studio นะคะจะ สรุปรายการคลิป ประจำสัปดาห์ที่คนดูเยอะที่สุดนะฮะ
ครับ
แต่โดยไปต่อไปไม่ว่าจะเป็นรายการหรือละครเสียงอ่ะ อาจจะใช้รูปของตัวเองหรือไม่ก็ รูปของเพื่อนร่วมทีมนะสมมติว่าเป็นละครนะ
อ๋อ
รูปของเพื่อนร่วมทีมคนใดคนหนึ่งหรือ รูปตัวเอง นะคะ อาจจะใช้
ไม่มีลูกเพื่อนร่วมทีมเลยมีแต่ลูกตัว
อย่างนั้น
เออ
เองเนี่ย
ถ้ามันมีแอปบันทึกเสียงในพวก Messenger ใน LINE อะไรอย่างงี้ดีเนาะแบบ ไม่ต้องใช้ sound card บ้าง
เออดีกู นึกถึงอยู่
ใช่ครับ
คือมันคืออันจริงนะ มันต้องมีภาพแล้วล่ะเพราะว่า เราไม่ได้ใส่ภาพมานานนับแต่ละคลิปแต่ละอย่างมันก็ไม่ได้ใส่ ภาพรูปภาพเลย นะฮะ
ตอนนี้เรา
แต่ของที่เขาตาดีเขาถ่ายกันอ่ะมันเป็นแค่ครึ่งหน้าจอเองนะน้องหวานแต่ดูของเราดิเกือบเต็มหน้าจอเลยของพวกเราของตาบอด
อ๋อ
อืม
อ่ะ
ตอนนี้เราคุยกัน6 นาทีกว่าแล้วนะฮะ
ใช่
เออ
โอเค ก็เดี๋ยวพอถึง
แล้ววันนี้จะรวมกัน กี่คลิปอะ
อ๋อก็ไม่รู้ว่ามันจะมีกี่คลิป
ฟังก่อน
เราจะตั้งชื่อวิดีโอว่าอะไรอ่ะ
แล้วแต่เลยก็
ก็แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่เลยก็คือคุยกับเพื่อนก็ได้
บรรยากาศ มาคุยกับเพื่อนๆหรืออะไรก็ได้
คุยกับเพื่อนในสายโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่แต่ วันนี้เดี๋ยว10ถ้าถึง11 นาทีแล้วก็คงจะต้อง ลาไปก่อนนะคือมันจะว่าไปมันก็เหมือนรายการคุยกันประจำวันแต่ว่า
อืม
มันก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะมันก็ไม่เหมือนซะทีเดียว
อ๋อ
ใช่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 
นะคะ
อ่าครับ
โอเค นะคะ
ยังไม่11 นาที6 นาทีกว่า
ครับ อืม
ส่วนไอ้นิยายเรื่องสะใภ้รับจ้างเรา
โอเค
เอารูปตัวเองที่ใส่ชุดสีชมพูใส่รูปสีชมพูเพราะว่านางเอก
ถ้ามีคน ที่มีคลิปจะบอกว่าละคร
โอ้ยเสียงจอมอยู่ไกล
มีคลิปวิดีโอบางคนบางคลิปก็มีคนดูเยอะที่สุดเป็นร้อยเป็น
อ๋อครับ
เท่าไหร่นะ
อืมเสียงจอมอยู่ไกล
นะ
อืม
ไกลเหรอ
เมื่อกี้อยู่ไกล
อ๋อเมื่อกี้อยู่ไกลเพราะเราโทรศัพท์วางไว้ข้างหูไง
โอเค ขอบคุณมากมากนะคะที่
ครับ
ฟังคลิปของเราจนจบ ก่อนที่จะลาจากกันเดี๋ยว ขออวยพรเหมือนคราวที่กับรายการคุยกันประจำวันนะคะขอ
อ่ะโอเค
อวยพรให้ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงปกปักรักษาคุ้มครองให้กับทุกคนใครที่ทำงานหรือมีงานทุกสาขาอาชีพนะคะก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานในทุกๆสัปดาห์
ครับ
นะคะ ทุกๆวัน นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ